มาชมนะครับอีกชั้นตรงนี้นะครับซึ่งมีสะพานเดินเพื่อไปถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกนะครับดูบรรยากาศที่มีชาวต่างประเทศและชาวไทยชาวลาวและอีกหลายๆประเทศมาเที่ยวกัน อันนี้เป็นชั้นล่างของน้ำตกตาดกวางสีนะครับ
โอ้ยบ่แม่นนี่วิดีโอ
นี่ข้างบนชั้นบนนะครับก็จะเป็นน้ำตกไหลขึ้นมาจากชั้นบน เป็นตาด
ไปอย่าง
ตรงจุดนี้ก็เข้ามาใกล้ๆหน้าผาอีกนิดหนึ่งนะครับ ก็คงจะเดินมาถึงได้แค่นี้ถ้าเดินลงไปอีกอาจจะลื่นและเป็นอันตรายนะครับให้ดูบรรยากาศใกล้ๆน้ำตกตรงนี้นะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งชั้นของน้ำตกตาดกวางสีเดี๋ยวผมจะลองเดินขึ้นไปข้างบนว่าจะมีอีกชั้นไหมข้างบนนะครับ ยังอยู่ที่น้ำตกตาดกวางสีของหลวงพระบางนะครับ หลังจากที่เดินขึ้นมาเรื่อยๆก็มาอยู่จุดนี้ เป็นอีกมุมหนึ่งของชั้นตรงนี้นะครับผมขยับมาจะเดินเข้าไปใกล้ๆหน้าผาด้านโน้นนะครับเดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นชาวต่างประเทศก็กำลัง จะเล่นน้ำกันมองเห็นไหมครับไกลๆฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้น นะครับ ผมเดินมาใกล้ๆหน้าผาแล้วนะครับตอนนี้ จะเดินไปให้ใกล้ๆที่สุดเท่าที่จะใกล้ได้ บรรยากาศน้ำตกตอนนี้บรรยากาศชุ่มฉ่ำ ถ้าอยู่ตรงนี้ถ้าไม่เดินมาก็คงจะรู้สึกว่ามันเย็นสบายนะครับ เดินมาใกล้ๆหน้าน้ำตกนะครับระวังอันตรายนะครับตรงนี้เขียนว่าระวังอันตราย เย็น เห็นตัวปลานะครับ ฝูงปลาเยอะแยะเลยนะครับ นี่คือฝูงปลาที่น้ำตกตาดกวางสีหลวงพระบาง ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือบรรยากาศอีกชั้นหนึ่ง ผมเดินไปชั้นบนนะครับ เพื่อที่จะให้ชมน้ำตกใกล้ๆ ยังมีชั้นบนสูงๆขึ้นไปอีกนะครับ ยังมีชั้นสูงขึ้นไปอีก นี่ผมจะขยับไปใกล้ๆอีกหน้าผาอีกนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะมีละอองน้ำปลิวมาเย็นๆสบาย เหมือนพัดลมไอน้ำอะไรทำนองนั้น มาอีกมุมหนึ่งนะครับ มุมหนึ่ง อีกมุมหนึ่งก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้นะครับ ให้ชมบรรยากาศ อีกมุมอีกด้านหนึ่งนะครับ ค่อนข้างที่จะสะท้อนแสงนิดหนึ่ง นี่คือบรรยากาศอีกมุมหนึ่งที่ชั้นนี้นะครับ แต่ผมไม่ทราบว่าจะพาท่านขึ้นไปชมข้างบนได้หรือเปล่า คอยดูต่อไปครับ น้ำตกตาดกวางสีของวันศุกร์ที่ 18 ตุลาคม เวลาประมาณบ่ายโมงนะครับ ก็มาถึงแล้ว นี่คือน้ำตกที่เป็นสีเขียวมรกตนะครับ สังเกตดูนะครับจะเป็นสีเขียวมรกต นี่ครับ ให้ดูบรรยากาศรอบๆขณะนี้มีนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศหลายประเทศที่มาเที่ยวบริเวณแห่งนี้นะครับ ให้ดูนี่คือบรรยากาศของน้ำตกตาดกวางสีมี น้ำใส จะต้องไหลเย็นเพราะว่ามีปลาแหวกว่ายไปมานะครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับ นี่คือน้ำตกกวางสีที่เป็นชั้นเล็กๆเดี๋ยวจะพาไปชม ชั้นบนไปนะครับ มาชมนะครับอีกชั้นตรงนี้นะครับซึ่งมีสะพานเดินเพื่อไปถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกนะครับดูบรรยากาศที่มีชาวต่างประเทศและชาวไทยชาวลาวและอีกหลายๆประเทศมาเที่ยวกัน อันนี้เป็นชั้นล่างของน้ำตกตาดกวางสีนะครับ
โอ้ยบ่แม่นที่วิดีโอ
นี่ข้างบนชั้นบนนะครับก็จะเป็นน้ำตกไหลขึ้นมาจากชั้นบน เป็นตาด ของน้ำตกตาดกวางสีหลวงพระบาง นะครับ ก็มันจะไหลตกมาจากฝั่งนู้นลงมา เป็นตาดเล็กๆตรงนี้จะเป็นชั้น เตี้ยๆนะครับ ให้ดูบรรยากาศไปรอบๆนะครับ เป็นน้ำตกตาดกวางสีที่อยู่หลวงพระบาง ที่ชั้นล่างก็จะมองไปเป็นสีเขียวมรกต สีเขียวมรกต ให้หมุนรอบๆนะครับหมุนรอบๆให้ดูบรรยากาศ ตอนนี้ ขึ้นมาชั้นสูงอีกหน่อยนะครับ ก็จะคงเป็นอีกชั้นหนึ่งของน้ำตกตาดกวางสีซึ่งอยู่ในเขตของ แขวงหลวงพระบางประเทศลาว ตอนนี้ประมาณเกือบจะบ่าย 2 โมงนะครับ ของวันศุกร์ที่ 18 ตุลาคม พุทธศักราช 2562 นะครับ ก็ให้ชมบรรยากาศที่ชั้นของน้ำตกกวางสี หลวงพระบางก็จะชั้นนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำมานั่งเล่น มาอาบน้ำมานั่งจิบเบียร์ มีต่างชาติต่างภาษาหลากหลายนะครับ ให้ชมบรรยากาศไปรอบๆนะครับ ชั้นล่างก็จะมองไปตรงนี้ก็จะมีชาวต่างประเทศมาอาบน้ำนะครับ เห็นไหมครับ อยู่ชั้นล่างมี2คนกำลังเล่นน้ำกันอยู่นะครับ เป็นชาวต่างประเทศ ฝั่งนู้นก็จะมีโต๊ะสำหรับนั่งจิบเบียร์เย็นๆชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้นมาอีกชั้นข้างบนนะครับ ก็จะเป็นน้ำตกตาดกวางสีเหมือนเดิม ซึ่งอยู่นครหลวงพระบาง ให้ดูบรรยากาศชั้นนี้ก็มีผู้คนนักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำแต่ก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับ น้ำก็ยังเป็นสีเขียวมรกตอยู่ฝั่งนู้นนะครับ มองไปไกลๆก็จะเป็นสีเขียวมรกตอยู่เหมือนเดิม อีกเป็นชั้นตรงกลางๆของน้ำตกนะครับซึ่งเป็นน้ำตกกวางสีของหลวงพระบางนะครับ มีชาวต่างประเทศมาอาบน้ำเล่นน้ำมองลงไปน้ำใสเป็นสีเขียวมรกตมีชาวต่างประเทศกำลัง ลงอาบน้ำ นะครับลงอาบน้ำตอนนี้ให้ดูบรรยากาศรอบๆไปเรื่อยๆนะครับดูบรรยากาศ รอบๆของน้ำตกกวางสีของหลวงพระบางไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ผมจะเดินไปให้ใกล้กับ หน้าผาน้ำตกอีกสักนิดหนึ่งคงจะไปได้ไม่ไกลนะครับเพราะว่า คล้ายๆกับว่ามันจะ ลื่นนะครับแต่พยายามไป ให้ได้ใกล้ที่สุดเท่าที่จะใกล้ได้นะครับ มาเลยครับมาถึงจุดนี้ ผมขึ้นมาโคนต้นไม้เดินมาโคนต้นไม้นะครับ เดินมาโคนต้นไม้เพื่อที่จะให้ท่านได้ชมน้ำตกแล้วก็มีฝรั่งเล่นน้ำกันเยอะแยะเลยนะครับ โอ้โห นี่คือบรรยากาศของน้ำตก น่าจะเป็นชั้นกลางๆของน้ำตกตาดกวางสีนะครับ ให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆ แล้วก็แพนกล้องลงมาด้านล่างก็จะเห็นฝรั่งกำลังว่ายน้ำเล่นนะครับ นี่แหละคือบรรยากาศชั้นกลางแต่ไม่ทราบว่าชั้นบนจะมีอีกหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะลองเดินขึ้นไปชั้นบน นะครับ ที่น้ำตก
You're filming.
ก็เห็น สาวๆชาวสวีเดน
Sweden, yeah.
สวีเดนโอเคนะครับฮัลโหลทักทายกับสาวสวีเดนนะครับ
Sweden, yeah. Hello.
โอเค ครับก็มาถึงชั้นนี้นะครับน่าจะเป็นไม่แน่ใจว่าจะเป็นชั้นสูงสุดของน้ำตกกวางสีหรือเปล่านะครับผมเดินขึ้นมาหลายชั้นเลยทีเดียวแต่ละชั้นก็จะเป็นชั้นเล็กๆอย่างนี้นะครับ นี่คือน้ำตกกวางสีที่หลวงพระบางชั้นเล็กๆอย่างนี้ข้างหน้าด้านบนนู้นนะครับ น้ำตกที่สูงกว่า ที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวจะเดินเข้าไปใกล้ๆนะครับจะเดินเลียบเข้าไปใกล้ๆให้ชมพร้อมกับผมไปเลยนะครับ ชมพร้อมกับผมไปเลยไปเรื่อยๆนะครับ กล้องอาจจะไหวไปนิดหน่อย ก็คงเป็นบรรยากาศแบบสบายๆเป็นบรรยากาศธรรมชาตินะครับ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆตอนนี้ ก็จะเดินไปเรื่อยๆ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเดินลัดเลาะขึ้นไปชั้นบน ขึ้นบันได ขึ้นบันได ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีอีกชั้นข้างบนหรือเปล่านะครับตอนนี้มาถึงตรงนี้แล้ว ตอนนี้มาถึงตรงนี้ นี่ บรรยากาศชั้นนี้นะครับผมเดินข้ามสะพานแล้วจะมีฝรั่งมาเดินอาบแดดอยู่ตอนนี้นะครับ นี่คือด้านหน้า ของน้ำตกตอนนี้ ไม่ทราบว่ามันจะชัดเจนไหมอาจจะมีแสงเล็ดลอดส่องเข้ามานะครับก็จะให้ชมบรรยากาศ ชาวต่างประเทศมาอาบน้ำก็น่าดูเลยทีเดียว ผมเดินผ่าน หน้าผาไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือหน้าผาข้างบนโอ้มีหลายชั้นเลยทีเดียวนะครับข้างบน ก็จะมีน้ำตกอีกหลายชั้น ด้านโน้นก็จะเป็นด้านล่างซึ่งน้ำตกไหลลงไปนะครับผมหมุนรอบเลยทีนี้ ให้ดูรอบๆบรรยากาศรอบๆของน้ำตกนะครับ โอเคจุดนี้ มองเห็นด้านหลังก็คือเป็นช่วงของน้ำตกที่ สูงหน่อยนะฮะ หนึ่งชั้นก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้นะครับขึ้นมาอีกชั้นบน มองลงไปข้างล่างก็จะเป็นบรรยากาศอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปข้างบนแล้วก็ไปชมบรรยากาศข้างบนจะเป็น ลักษณะแบบไหนเดี๋ยวไปชมกันต่อครับ ผมยังอยู่ที่น้ำตกตาดกวางสีของหลวงพระบางนะครับ หลังจากที่เดินขึ้นมาเรื่อยๆก็มาอยู่จุดนี้ เป็นอีกมุมหนึ่งของชั้นตรงนี้นะครับผมขยับมาจะเดินเข้าไปใกล้ๆหน้าผาด้านโน้นนะครับเดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นชาวต่างประเทศก็กำลัง จะเล่นน้ำกันมองเห็นไหมครับไกลๆฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้น นะครับ ผมเดินมาใกล้ๆหน้าผาแล้วนะครับตอนนี้ จะเดินไปให้ใกล้ๆที่สุดเท่าที่จะใกล้ได้ บรรยากาศน้ำตกตอนนี้บรรยากาศชุ่มฉ่ำ ถ้าอยู่ตรงนี้ถ้าไม่เดินมาก็คงจะรู้สึกว่ามันเย็นสบายนะครับ เดินมาใกล้ๆหน้าน้ำตกนะครับ ระวังอันตรายนะครับ ตรงนี้เขียนว่าระวังอันตราย